ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเรื่องซักไซ้เหตุผลให้ลูกน้องได้ฝึก ตัดสินใจกันครับ หน้าที่ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของหัวหน้าคือการพัฒนาลูกน้องครับ แม้หน้าที่หลักๆของหัวหน้าคือการตัดสินใจ แต่ชั่วขณะที่คุณต้องตัดสินใจนี่แหละครับ ที่เป็นโอกาสทองสำหรับการฝึกลูกน้อง ด้วยเหตุนี้ทุกครั้งที่ลูกน้องมาขอ ให้ช่วยตัดสินใจ ผมจะถามความคิดเห็นของเขาก่อนเสมอ เพราะการถามว่า ถ้าเป็นคุณจะทำยังไง หรือคุณคิดยังไงกับเรื่องนี้ จะกระตุ้นให้พวกเขารู้จักคิด ซึ่งจะเป็นประโยชน์ในอนาคตเมื่อพวกเขาได้ขึ้นเป็นหัวหน้า เมื่อต้องพิจารณา ข้อเสนอโครงการต่างๆ บางครั้งในใจจะอนุมัติไปแล้ว ผมก็ยังบอกให้ลูกน้องกลับไปปรับปรุงแผนให้ดีขึ้นอยู่ดี หรือถ้าผมเห็นว่าเอกสารยังเขียนมาไม่ดีเท่าที่ควร ไม่มีการตรวจทาน มองหน้าคนทำแล้วไม่มีความกระตือรือร้น ผมก็จะไม่ยอมปล่อยผ่านไปง่ายๆ เป็นอันขาดครับ เพราะลูกน้องเกิดหลงคิดไปว่าทำมาลวกๆแค่นี้ก็ผ่าน ต่อไปคนที่ลำบากคงไม่พ้นหัวหน้า และคนที่ได้รับผลเสียที่สุดคือตัวพวกเขาเอง ผม เคยระงับ หรือไม่ให้เลื่อนการประชุมออกไป เพราะเอกสารที่ส่งมาพิมพ์ผิดในจุดเล็กๆน้อยๆมาแล้ว เวลาที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ผมจะไม่ถือว่าเป็นความผิดของคนที่จัดทำเอกสาร แต่จะโทษหัวหน้าของเขาที่ไม่ตรวจทานให้ดีเสียก่อน คนที่ทำหน้าที่รวบรวมข้อมูลมารายงานคือลูกน้อง ก็จริงแต่คนที่ต้องรับผิดชอบต่อรายงานนั้นคือหัวหน้าครับ เรื่องหนึ่งที่ผมยังจำได้ดีก็คือ หลังจากที่ได้เลื่อนการประชุม หลายเดือนต่อมา ก็มีการประชุม เรื่องเดิมขึ้นอีกครั้ง แล้วผมก็พบจุดที่พิมพ์ผิดแบบเดียวกันกับที่เคยติงไปแล้วเมื่อครั้งก่อน แต่คราวนี้ก่อนที่ผมจะทักออกไป ผู้จัดการฝ่ายซึ่งเป็นหัวหน้าโดยตรงของพนักงานที่จัดทำเอกสารก็พูดออกมาว่า ขอโทษด้วยครับ ผมจะรับผิดชอบ เอากลับไปแก้ไขเอง เห็นได้ชัดเลยว่าเขาตระหนักในหน้าที่ของตัวเองแล้ว ครับ หัวหน้าต้องเป็นแบบอย่างให้ลูกน้องเห็นว่าการตัดสินใจที่เด็ดขาดนั้นเป็นอย่างไร ครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณ